อัปเดตใครคือผู้ผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV ในเมืองไทยปีนี้บ้างมีข่าวเยอะแยะเต็มไปหมดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับก่อนจะไปชมคลิปกันนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคุณวงใน วันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ากระแสเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมากๆนะหลายๆประเทศก็ตื่นตัวนะแล้วก็พยายามจะประกาศตัวเองนะเป็นฮับในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่การที่จะเป็นฮับในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือโรงงานในการผลิตแบตเตอรี่นี่เองนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยเป็นต้นทุนที่ถือว่ามีราคาสูงมากๆนะครับประมาณ 50% ของราคารถเลยก็ว่าได้ฉะนั้นประเทศไหนคิดจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประเทศนั้นควรจะต้องมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นแหละว่าอย่างอินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับเพราะว่าเขามีแร่นิกเกิลค่อนข้างเยอะนะก็จะเห็นบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ชื่อดังนะอย่าง LG Chemical จากเกาหลี CATL จากจีนนะก็ไปเซ็นสัญญาเพื่อที่จะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะใช้นิกเกิลในอินโดนีเซียเป็นหลักนะครับทีนี้หันมามองประเทศไทยบ้างนะครับซึ่งประเทศไทยเองก็เดิมทีเป็น Detroit of Asia ในการผลิตรถน้ำมันนะวันนี้เราก็อยากจะต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาพยายามดันให้มันเกิดก็คือเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่นี่เองนะครับซึ่งผู้เล่นในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของพลังงานดั้งเดิมนี่เองนะกลุ่มที่ผลิตน้ำมันแล้วก็จะมีกลุ่มที่ไม่ใช่น้ำมันบ้างนะครับซึ่งวันนี้นะฮะมันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายมีจอมีเตรียมนะครับก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครทำจริงแล้วบ้างใครทำแล้วผลิตออกมาใช้งานจริงได้แล้ววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับตอนนี้มีผู้เล่นทั้งหมด 5 เจ้าใหญ่ๆนะที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเรามาที่ผู้ผลิตรายแรกนะครับพูดชื่อไปรู้จักแน่นอนนะครับนั่นก็คือบริษัท GPSC นี่เองหรือ Global Power Synergy นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในบริษัทเครือของปตท.นะครับโดยมีธุรกิจหลักก็คือผลิตพลังงานแล้วก็ตัวเก็บกักพลังงานหรือแบตเตอรี่นะครับซึ่ง GPSC นะฮะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทต่างชาติชื่อ 24M นะเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่และเทคโนโลยี Semi-Solid นะฮะเขามีถือลิขสิทธิ์อันนี้อยู่นะครับถือหุ้นอยู่ใน GPSC ทั้งหมด 18% แล้วก็มีผู้ผลิตแบตเตอรี่สัญชาติจีนนะฮะชื่ออันฮุยเทคโนโลยีนะถือหุ้นอยู่ 11.1% ต้องบอกว่าวันนี้ GPSC เนี่ยเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในไทยเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีนายกเดินทางไปเปิดแบบจริงจัง Official เรียบร้อยโรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับโดยเฟสแรกเนี่ยเขาจะผลิตแบตเตอรี่เป็นประเภทลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะฮะหรือลิเธียมฟอสเฟตนี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ราคาไม่แพงนะครับในตระกูลลิเธียมทั้งหมดนะครับถ้าอย่างเทสลาเนี่ยวันนี้เขาจะใช้เป็นลิเธียม NMC เนาะซึ่งมันจะจุพลังงานได้มากกว่าเบากว่าแต่ก็ราคาแพงกว่านะครับเขาเลยเลือกที่จะผลิตเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะฮะส่วน semi-solid ยังไม่ได้ผลิตนะครับยังไม่ได้ใช้นะ ก็วันนี้ไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เขาผลิตได้นะกำลังการผลิตวันนี้อยู่ที่ 30 เมกะวัตต์อาวต่อปีนะครับ 30 เมกะวัตต์อาวต่อปีมันมากแค่ไหนนะถ้าคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยมีความจุแบตเตอรี่สักวิ่งได้ประมาณสัก 300-400 โลเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 80 กิโลวัตต์อาวนะหรือประมาณ 80 หน่วยค่าไฟ ถ้าตีแล้วเนี่ยก็ประมาณว่าผลิตรถเอก 80 กิโลวัตต์อาวได้ประมาณแค่ 300 กว่าคันเท่านั้นต่อปีนะก็ถือว่าน้อยมากนะครับขนาดหลักหมื่นราคาเรายังทำถูกไม่ได้ฉะนั้นเขาก็เลยมุ่งเป้าไปเรื่องของธุรกิจการเก็บกักพลังงานเป็นหลักเนาะซึ่ง product เขาก็ทำออกมา 3 ตัวด้วยกันนะอันแรกก็คือ G Cell นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่เป็นเซลล์เป็นถุงๆนะประเภท pouch cell นะครับก็คือเวลาใครจะซื้อไปก็ซื้อเป็นถุงเป็นเซลล์ไปนะครับตัวที่ 2 ก็คือ G-Pack นะครับ อันนี้ก็คือเอาแต่ละเซลล์เนี่ยมาแพ็คแล้วก็มีตัวบริหารจัดการไฟในแต่ละเซลล์หรือ BMS นะครับ อันเนี้ยก็เอามาขายยกแพ็คไป เอาไปใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็แล้วแต่จะเอาไปใช้นะครับ ส่วน Product สุดท้ายก็คือ G-Box นะครับ ซึ่งก็เอาหลาย ๆ แพ็คเนี่ยมาอยู่ในกล่องนะครับ เอามาใช้รวมกันก็จะจุไฟได้มากขึ้นเนาะ ซึ่งเจ้าตัว G-Box เนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยจะเอาไปใช้ในเรื่องของ ESS นะครับหรือ Energy Storage System นะก็คือตัวเก็บกักพลังงานเป็นหลักนะก็เอาไปเสริมกับธุรกิจหลักของเขาเรื่องของพลังงานนี้เองนะครับเพราะเรื่องของพลังงานสะอาดในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแดดเป็นลมนะครับบางช่วงผลิตได้เยอะ แต่บางช่วงผลิตได้น้อยการมีตัวแบตเตอรี่เก็บกักพลังงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะในเทรนด์อนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็จะขายให้พวกกลุ่มพลังงานอย่างโรงไฟฟ้าทั้งหลายนะครับอันนี้ก็มันมีความต้องการค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเองเขายังมองว่าความต้องการในประเทศถือว่ายังน้อยนะครับก็คิดว่าถ้าในอนาคตเนี่ยต้องการเพิ่มนะไอ้เจ้าตัวโรงงานเนี่ยสามารถผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้สูงสุด 100 เมกะวัตต์อาวต่อปีนะครับสำหรับสเกลโรงงานเนาะหรือถ้าต้องการเป็นประเภทแบตเตอรี่ลิเธียม NMC เนี่ยเขาบอกว่าเขามีก็สั่งผ่าน partner อย่างตัวอันฮุยเทคโนโลยีนะครับสั่งจากจีนเข้ามาเลยได้ ถ้าต้องการลิเธียมเป็น NMC นะครับก็ถือว่า GPSC เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาผลิตจับต้องได้แล้วสำหรับรายแรกในบ้านเรา มาบริษัทที่ 2 นะครับ EA Energy Absolute นะฮะหรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นี่เองนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ยินชื่อ EA มาก่อนนะ เพราะ EA เขาทำจุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น AC Charge DC Fast Charge ตามห้าง Community Mall หรือจุดพักรถต่างๆในกรุงเทพปริมณฑลนะฮะ ก็จะมีคนเอารถยนต์ไฟฟ้า plug-in hybrid เนี่ยไปชาร์จกัน ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทาง EA เขาก็มาลุยเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยคือมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะทั้งรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของกลุ่มพลังงานเพราะ EA ก็หลักๆเขาก็ทำเรื่องของพลังงานเช่นกันนะครับพลังงานสะอาด ซึ่งไอโรงงานผลิตแบตเตอรี่เนี่ยวันนี้เขาก็มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาร่วมนะก็คือบริษัทอามิตาเทคโนโลยีนะสัญชาติไต้หวัน ผลิตแบตเตอรี่อยู่ที่ไต้หวันนะแล้ววันนี้เขาก็จะเอาโน้ตฮาวมาผลิตที่เมืองไทย ซึ่งเขาถือหุ้นอยู่ทั้งหมด 70% ด้วยกันเนาะโดยเบื้องต้นเนี่ยโรงงานเนี่ยเขาก็อาจจะตั้งอยู่ที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเป็นโซน EEC เนาะโดยที่เขาจะผลิตเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับกำลังการผลิตเฟสแรกเนี่ยเขาจะผลิตอยู่ที่1กิกะวัตต์อาวหรือประมาณ 1,000 เมกะวัตต์อาวนี่เองนะฮะก็ถือว่าเยอะนะครับแต่วันนี้ตัวโรงงานยังไม่เสร็จยังไม่มีการผลิตออกมานะครับเพราะว่าตัวโรงงานเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นใจเขาก็ดูถ้าทำออกมา1กิกะวัตต์อาวมันก็เยอะนะในเฟสแรกเนี่ยไม่รู้จะเอาไปขายใครขายกลุ่มไหนนะครับก็เหมือนแบบลองแย่ขาดูนะครับซึ่งวันนี้สิ่งที่ EA ทำเนี่ยก็คือพยายามสร้างให้เกิดความต้องการใช้แบตเตอรี่ในตลาดเนาะเขาก็พยายามผลักดันเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็มาทำหลายกลุ่มก็มีเรื่องของที่เราได้ยินเรื่องของ My Mobility นะรถยนต์ของ EA เองซึ่งวันนี้ก็เงียบไปแล้วเพราะเขาอาจจะรู้แล้วแหละว่าวันนี้สู้ค่ายจีนลำบากมากคือถูกของเราเนี่ยยังไงก็ถูกสู้จีนไม่ได้นะโดนตีตลาดแน่นอนเขาก็เลยมาลุยพวกรถเชิงพาณิชย์รถเมล์พวกเรือข้ามฟากเรือโดยสารซึ่งวันนี้เขาก็ผลักดัน2กลุ่มนี้เป็นหลักนะครับถ้าเกิดกลุ่มนี้ความต้องการมันใช้ได้คนเขาอยากจะใช้เนี่ยมันก็คือความต้องการใช้อีกหลายเป็นแบบ 2-3 พันคันเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยไอความต้องการของแบตเตอรี่ในประเทศเนี่ยมันก็จะเกิดความต้องการมากขึ้นนะการลงทุนทำโรงงานผลิตเนี่ยมันก็จะคุ้มนะครับซึ่งวันนี้เบื้องต้นเนี่ย EA เขาก็เลยนำเข้าแบตเตอรี่เนี่ยที่มาใช้ในรถก็เอามาจากบริษัทอมิตาที่ไต้หวันนะครับเอามาเข้ามาประกอบขายไปก่อนเนาะก็เป็นว่าหลังจากนี้นะถ้าเกิดเขาทำระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นรถไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้าเกิดเนี่ยเขาจะมาทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่เปล่าๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังมาบริษัทที่3นะก็คือบริษัทบ้านปูนะครับล่าสุดที่ไปเช็คข่าวมาบ้านปูเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ไทยอยู่ที่จีนนะครับซึ่งอันนี้นะครับเขามีการจับมือกับพันธมิตรชื่อบริษัท Dura Power Holding นะครับถือหุ้นอยู่ทั้งหมด 47% ด้วยกันโดยมีการจับมือกับทางบ้านปูเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนนะครับเมื่อปี 2562 หรือ 2 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับซึ่งเปิดอยู่ที่เมืองซือโจวประเทศจีนนะโดยเฟสแรกเนี่ยเขาจะผลิตแบตเตอรี่อยู่ที่ 80 เมกะวัตต์อาวแล้วก็จะขยายกำลังการผลิตเป็น 1,000 เมกะวัตต์อาวในเร็วๆนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วเนาะซึ่งตัวโรงงานเนี่ยเขาจะเน้นผลิตแบตเตอรี่สำหรับกลุ่มเก็บกักพลังงานอยู่กับที่เป็นหลักนะก็คือพวก Energy System Storage ก็คือพวกสำรองไฟนะครับที่เอาไว้ตั้งอยู่กับที่เนาะซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นว่าตัวโรงงานผลิตแบตเตอรี่เนี่ยก็มันก็มาเสริมธุรกิจหลักของบ้านปูนะซึ่งบางคนไม่รู้นะว่าบ้านปูจริงๆเขาก็ทำธุรกิจพลังงานด้วยกันนะครับธุรกิจพลังงานของบ้านปูก็จะมี3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือธุรกิจการผลิตพลังงานธุรกิจแหล่งพลังงานแล้วก็สุดท้ายธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานนะครับเขามีธุรกิจเนี่ยอยู่ใน10ประเทศทั่วโลกนะฮะซึ่งก็อยากรู้ว่าถ้าผลิตมาเหลือเนี่ยจะมาขายบ้านเราไหมนะอันนี้ก็อยากจะลุ้นเหมือนกันว่าเผื่อจะได้ FTA มาผลิตขายบ้านเราเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อไป มาบริษัทที่ 4 นะครับบางจากนะฮะซึ่งหลายคนก็รู้จักดีอยู่แล้วก็คือปั๊มบางจากนี่เองนะครับวันนี้บางจากก็พยายามจะเปลี่ยนตัวเองนะเหมือนปตท.ก็เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ามาแน่นอนนะก็เริ่มทำจุดชาร์จไฟในปั๊มนะครับก็ไป co กับทาง PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำจุดชาร์จนะครับแต่วันนี้บางจากเองเนี่ยเขาไม่ได้มีโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับแต่เขามีเหนือกว่านั้นนะฮะก็คือเขามีไปลงทุนบริษัทที่เป็นเหมืองผลิตลิเธียมนะครับซึ่งเป็นแร่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่นี่เองเนาะล่าสุดนะครับเขาได้ไปลงทุนในบริษัทชื่อ Lithium American Corporation นะครับหรือตัวย่อว่า LAC เนาะซึ่งเป็นบริษัทที่ลงทุนในพวกเหมืองลิเธียมต่างๆนะครับอยู่ในตลาดหุ้นเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดานะครับเหมืองอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยเขาก็จะไปลงหมดนะไม่ว่าจะเป็นเหมืองในประเทศอาเจนอเมริกาทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้เขาก็ลงทุนไปทั้งหมด 70 ล้านหุ้นนะก็คือตีเป็นสัดส่วนก็ประมาณ 16% ของมูลค่าบริษัท LAC นะครับเขาก็มองว่าแร่ rare earth น่ะหรือแร่ลิเธียมเนี่ยความต้องการมันมากขึ้นนะเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันจะโตแบบก้าวกระโดดนะครับฉะนั้นไอตัวเรื่องของ key แร่สำคัญ rare earth ซึ่งมันไม่ได้มีมากไปกว่านี้นะความต้องการมากขึ้นแน่นอนนะครับฉะนั้นราคามันจะดีดใน 3-5 ปีนี้นะเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำตัวนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ถ้าในบ้านเราจะมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะเอาลิเธียมเนี่ยมาขายด้วยกะว่าจะเริ่มปลายปีนี้นะก็ยังไม่รู้ยังไงก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าถ้ามันมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่เยอะขึ้นผมว่าเขาน่าจะเอามาขายแน่นอนนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางบางจากก็มองนะครับสำหรับโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับทางบางจากเองก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะทำนะครับเพราะว่าก็ยังศึกษาอยู่เนาะเพราะเรื่องของเทคโนโลยีในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยวัตถุดิบข้างในเป็นแร่ลิเธียมเหมือนกันส่วนผสมอาจจะ NMC หรือลิเธียมฟอสเฟตอะไรต่างกันแต่อย่าลืมว่าโน้ตฮาวในการผลิตโน้ตฮาวในการสร้างแบตเตอรี่ขึ้นมาจะต่างกันโดยสิ้นเชิงฉะนั้นเขาก็มองว่าไอ้เทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะทุกปีทุก2ปีเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีกแล้วนะฉะนั้นเขาก็เลยยังศึกษาหาจังหวะลงนะครับถ้าเขาเห็นความต้องการมันมากขึ้นในอนาคตหรือได้โน้ตฮาวเทคโนโลยีที่มันถูกลงเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะไม่รอช้าน่าจะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะในเมื่อว่าเขามีตัวต้นน้ำอย่างแร่ลิเธียมอยู่แล้วนะ มาถึงบริษัทสุดท้ายหรือบริษัทที่ 5 นะครับ EV Lomo เนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินข่าวนะว่าจะมีบริษัทสัญชาติอเมริกันนะมาจับมือกับทางนิคมโรจนะนะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะครับซึ่งหลายคนก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยจะมาทำจริงเหรอเฮ้ยมันจะทำให้เราเกิด EV Hub มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการจับมือกับบริษัทนิคมโรจนะนะถือหุ้น 55% นะครับกับทางบริษัทสัญชาติอเมริกันชื่อว่า EV Romo นะครับถือหุ้นทั้งหมด 45% ด้วยกันนะครับซึ่งเขาจะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะที่หนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะซึ่งเป็นหนึ่งในโซนของ EEC นี่เองนะครับโดยมีการลงทุนไปถึง 1,000 ล้าน US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 33,000 ล้านบาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในการจะผลิตแบตเตอรี่พวกลิเธียมไอออนเนาะแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดว่าจะผลิตแบตเตอรี่เป็นเซลล์หรือเป็นโมดูลหรือเป็นแพ็คยังไงยังไม่มีบอกรายละเอียดออกมานะครับแต่เขาบอกว่าเป็นลิเธียมไอออนนะครับโดยที่กำลังการผลิตสูงสุดจะอยู่ที่ 8 กิกะวัตต์อาวหรือประมาณ 8,000 เมกะวัตต์อาวนี่เองนะครับแต่ในระยะแรกเนี่ยเขาจะผลิตอยู่ที่ 1 กิกะวัตต์อาวนะครับหรือประมาณ 1,000 เมกะวัตต์อาวสำหรับระยะเริ่มต้นนะครับโดยที่มีแผนในการผลิตนะจะเริ่มทำโรงงานเนี่ยให้เสร็จภายในปี 2564 นี้นะฮะซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าถ้านิคมโรจนะจะทำสักอย่างไอ้โรงงานมันไม่ได้ยากแล้วเขาถนัดอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากโรงงานเสร็จนะครับเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีเนี่ยในการที่ set up พวกรายการผลิตเนี่ยคือจะเริ่มผลิตได้หลังจากนี้ก็คือร่วมๆเกือบ 2 ปี ถึงจะเริ่มออกมาเป็นแบตเตอรี่ได้เนาะซึ่งแบตเตอรี่นี้นะครับเขาจะเน้นเอาไปขายในกลุ่มของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเขาเห็นว่านโยบายในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยจะบอกว่าให้ได้ 50% ภายในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้านะครับก็อันนี้เขาก็เลยมองว่าน่าจะสอดคล้องนะแล้วก็กลุ่มที่2นะก็คือกลุ่มเรื่องของการเก็บกักหรือ ESS นะก็คือไอตัวเก็บกักพลังงานสำรองพลังงานนะครับซึ่งอันนี้เขาจะเน้นขายทั้ง2กลุ่มนี้ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับทาง EV Lomo เนี่ยคือที่ผมไปเช็คมาเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ทำพวกจุดชาร์จไฟนะครับพวก DC Fast Charge AC Charge นะครับแล้วก็เบื้องหลังในตัวของการจัดการพลังงานพวกแสงโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยอันเนี้ยเขาก็ทำด้วยเหมือนกัน ซึ่งเห็นเขาบอกว่าเขาจะสร้าง DC Fast Charge ในเมืองไทยทั้งหมด 1,000 จุดนะภายใน 5 ปีหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะเพราะว่าเขาบอกว่าการวางเครือข่ายเรื่องของ Infrastructure สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าสำคัญ มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะเพราะกระตุ้นได้เมื่อไหร่ปุ๊บคนก็จะหันไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า เกิดความต้องการใช้แบตเตอรี่ก็จะขายได้นะครับมันก็จะวนลูปกันเป็นทอดๆอย่างนี้นี่เอง ก็สรุปนะครับสำหรับผู้ผลิตแบตเตอรี่ภายในปี 2021 นี้นะก็มีอยู่ 5 บริษัทใหญ่ๆด้วยกันนะผมแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือบริษัทที่ทำออกมาจริงจับต้องได้นะก็มีแค่ GPSC ที่วันนี้ดูจับต้องได้แล้วมากที่สุดนะครับถึงจะเป็นแบตเตอรี่อาจจะไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวเป็นกลุ่มพวกการเก็บกักพลังงานพวกโรงไฟฟ้าก็ตามนะครับแต่ว่าถือว่าผลิตออกมาจริงจับต้องได้นะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับอยู่ในระหว่างเดินทางกำลังทำโรงงานเตรียมผลิตนะครับก็จะมี EA แล้วก็ EV Lomo ที่กำลังทำอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าอย่าง EV Lomo เนี่ยถ้านิคมโรจนะเอาจริงไอ้เรื่องของโรงงานมันไม่ได้ยากแล้วเขาทำได้อยู่แล้วนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะที่ยังไม่ได้คิดจะลงทุนทำในบ้านเรานะก็คือกลุ่มของบ้านปูแล้วก็บางจากนี่เองนะครับแต่ทุกอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะทุกค่ายเนี่ยก็ดูแหละว่าถ้าในประเทศเรามันมีความต้องการเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเขาก็อาจจะตัดสินใจ เปลี่ยนมาลงทุนทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ได้นะครับก็อาจจะทำให้บ้านเราเป็นฮับได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจังนะครับก็ไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็พวกบริษัทใหญ่ๆพวกนี้นะก็อยากให้ดูนะความต้องการอาจจะไม่ได้ขายพวกกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างเดียวอาจจะให้มองเรื่องของ SME นะเพราะว่าการแปลงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องใช้แบตเตอรี่อย่างน้อยๆถ้าเขาไม่สั่งจีนมาสั่งบริษัทที่ผลิตในบ้านเราได้ไหมนะถ้าคุณทำราคาให้พวก SME เข้าถึงได้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางออกด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะสำหรับโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในบ้านเราก็อยากให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะอยากให้ช่องทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกนะครับก็สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกนะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกจะดึงเข้ากลุ่ม Discord นะครับเข้าไปพูดคุยแบบส่วนตัวผมก็จะมีข้อมูลที่ผมไม่ได้เปิดใน Public ให้คนเข้าถึงได้นะสามารถมาติดตามกันได้นะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาจะมาเล่าให้ฟังอีกนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ